หลวงปู่มั่นทำนายพระหนุ่มผู้จะทำประโยชน์อันใหญ่หลวงในภายภาคหน้า หลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอริยสงฆ์ผู้ทรงญาณรู้อันแม่นยำแห่งภาคอีสาน ท่านเคยนิมิตเห็นอนาคตภายภาคหน้าว่า ต่อไปจะมีพระหนุ่มสองรูปบรรลุธรรมก่อนและหลังท่านนิพพานไม่นานนัก พระหนุ่มทั้งสองรูปนี้จะทำประโยชน์อันยิ่งใหญ่ให้แก่พระศาสนา โดยเหตุการณ์ที่ท่านได้นิมิตนี้เกิดขึ้นในสมัยที่ท่านพักอยู่ในภูเขาลึกแห่งหนึ่ง ในเขตจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเรื่องราวมีดังนี้ ในค่ำคืนดึกดื่นวันหนึ่งราวตีสาม หลวงปู่มั่นได้ตื่นขึ้นมาจากการจำวัด เมื่อตื่นขึ้นมาแล้ว ท่านก็เลยนั่งพิจารณาธรรมไปตามอัธยาศัยของท่าน แต่แล้วปรากฏว่าจิตใจของท่านในตอนนั้น มันอยากจะพักเข้าสู่ความสงบมากกว่าจะพิจารณาธรรมทั้งหลาย ท่านจึงปล่อยให้จิตของท่านพักสงบอยู่ในอารมณ์แห่งสมาธิ พอท่านเริ่มปล่อย จิตของท่านก็หยั่งลงสู่ความสงบอย่างละเอียดเต็มภูมิแห่งสมาธิ และพักอยู่นานประมาณสองชั่วโมง หลังจากนั้นจิตของท่านก็ค่อยๆถอยออกมา จากอาการอันสงบนั้น แต่แทนที่จิตจะถอนออกมาสู่ภาวะปกติ เพราะได้กำลังจากการพักผ่อนทางสมาธิมาพอสมควรแล้วจิตของท่านกลับถอยออกมาค้างอยู่ในขั้นอุปจาระ แล้วแสดงภาพเหตุการณ์อันเป็นนิมิตขึ้นมาว่า ได้มีช้างเชือกหนึ่งใหญ่มาก เดินเข้ามาหาท่าน แล้วทรุดตัวหมอบลง แสดงเป็นอาการว่าจะให้ท่านขึ้นขี่บนหลัง เมื่อท่านเห็นดังนั้นก็ไม่รอรี ได้ปีนขึ้นบนหลังช้างเชือกนั้น และนั่งขี่คอมันทันที พอท่านขึ้นไปนั่งบนคอช้างเรียบร้อยแล้ว ขณะนั้นก็ปรากฏว่ามีพระหนุ่มอีกสององค์ ขี่คอช้างองค์ละเชือก เดินตามมาข้างหลังท่าน ช้างทั้งสองเชือกนั้นใหญ่พอๆกัน แต่เล็กกว่าช้างตัวที่ท่านกำลังขี่คออยู่เล็กน้อย ช้างทั้งสามเชือกนั้นมีความองอาจสง่าผ่าเผย และสวยงามพอๆกัน คล้ายกับเป็นช้างทรงของกษัตริย์ มีความฉลาดรอบรู้ความประสงค์และอุบายต่างๆที่เจ้าของบอกแนะอย่างดีเช่นเดียวกับมนุษย์ พอช้างสองเชือกของพระหนุ่มเดินมาถึง หลวงปู่มั่นท่านก็พาออกเดินทางมุ่งหน้าไปยังภูเขาที่มองเห็นอยู่ข้างหน้า ซึ่งไม่ห่างจากตรงนั้นมากนัก ประมาณหนึ่งกิโลเมตร อาการที่ท่านควบช้าง พาพระหนุ่มทั้งสององค์เดินไปนั้น ท่านว่าราวกับจะพาพระหนุ่มสององค์นั้นออกจากโลกสมมุติทั้งสามภพ ไม่มีวันกลับมาสู่โลกใดๆอีกต่อไป พอไปถึงภูเขาแล้ว ช้างก็พาหลวงปู่มั่นและพระหนุ่มทั้งสองเดินเข้าไปที่หน้าถ้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่สูงนัก เพียงเป็นเนินเชื่อมกันขึ้นไปหาถ้ำเท่านั้น เมื่อช้างทั้งสามเชือกเข้าไปถึงถ้ำแล้ว ช้างเชือกที่หลวงปู่มั่นขี่อยู่ ก็หันก้นเข้าไปในหน้าถ้ำ หันหน้าออกมาแล้วถอยก้นเข้าไปจรดผนังถ้ำ ส่วนช้างสองเชือกของพระหนุ่มสององค์ ต่างก็เดินเข้าไปยืนเคียงข้างช้างของหลวงปู่มั่นข้างละเชือกอย่างใกล้ชิด แต่หันหน้าเข้าไปในถ้ำ มีเพียงช้างของหลวงปู่มั่นเชือกเดียวที่ยืนหันหน้าออกมาหน้าถ้ำ ขณะนั้นปรากฏว่าหลวงปู่มั่นเองได้พูดสั่งเสียพระหนุ่มสององค์ออกมาว่า นี้เป็นวาระสุดท้ายแห่งขันธ์และภพชาติของผม จะขาดความสืบต่อกับสมมุติทั้งหลาย และจะยุติลงไว้เพียงแค่นี้ ผมจะไม่ได้กลับมาสู่โลกเกิดตายนี้อีกแล้ว นิมนต์ท่านทั้งสอง จงกลับไปบำเพ็ญประโยชน์ตนให้สมบูรณ์เต็มภูมิก่อน อีกไม่นานท่านทั้งสองก็จะตามผมมา และจะไปในลักษณะเดียวกับที่ผมจะเตรียมไปอยู่ณขณะนี้ การที่สัตว์โลกจะหนีจากโลกที่แสนอาลัยอ้อยอิ่ง แต่เต็มไปด้วยความระบมงมทุกข์นี้ไปได้ในแต่ละรายนั้น มิใช่เป็นของไปได้อย่างง่ายดายเหมือนเขาไปเที่ยวงานกัน แต่ต้องเป็นสิ่งที่ฝืนใจมากที่ผู้นั้นจะต้องทุ่มเทกำลังทุกด้านลงเพื่อต่อสู้กู้ความดีทั้งหลาย ราวกับจะไม่มีชีวิตยังเหลืออยู่ในร่างต่อไปนั่นแหละ จึงจะเป็นทางพ้นภัยไร้กังวล ไม่ต้องกลับมาเกิดตายเสียดายป่าช้าอีกต่อไป การจากไปของผมคราวนี้มิได้เป็นการจากไปเพื่อความล่มจมงมทุกข์ใดๆ แต่เป็นการจากไปเพื่อหายทุกข์กังวลในขันธ์ จากไปด้วยความหมดเยื่อใยในสิ่งที่เคยอาลัยอาวรณ์ทั้งหลาย และจากไปอย่างหมดห่วง เหมือนนักโทษออกจากเรือนจำฉะนั้น ไม่มีความหึงหวงและน้อยเนื้อต่ำใจ เพราะความพรากไปแห่งขันธ์ที่โลกถือว่าเป็นเรื่องกองทุกข์อันใหญ่หลวง และไม่มีสัตว์ตัวใดปรารถนาตายกันเลย ฉะนั้นจึงไม่ควรเสียใจอาลัยถึงผม อันเป็นเรื่องสั่งสมกิเลสและกองทุกข์อย่างไม่มีชิ้นดี นักปราชญ์ราชบัณฑิตทั้งหลายท่านก็ไม่สรรเสริญ เมื่อหลวงปู่มั่นกล่าวสั่งเสียแก่พระหนุ่มทั้งสององค์จบลง ท่านก็บอกให้พระหนุ่มถอยช้างสองเชือก ซึ่งยืนแนบข้างช้างของท่านอย่างสงบนิ่งออกไป ขณะนั้นช้างทั้งสามเชือกได้แสดงความรู้สึกเหมือนกับสัตว์ที่มีชีวิตในโลกจริงๆ ราวกับไม่ได้เป็นสัตว์ที่เกิดขึ้นในนิมิตภาวนา พอหลวงปู่มั่นท่านกล่าวสั่งเสียจบและบอกให้ถอยออกไปเช่นนั้น ช้างทั้งสองเชือกของพระหนุ่มก็ค่อยๆถอยออกมาหน้าถ้ำ หันหลังกลับออกไปแล้วหันหน้ากลับมายังหลวงปู่มั่นตามเดิม ด้วยท่าทางอันสงบอย่างยิ่ง ส่วนช้างของหลวงปู่มั่นนั้น ก็เริ่มทำหน้าที่หมุนก้นเข้าไปในผนังถ้ำโดยลำดับ มันทำอย่างนั้นในขณะที่องค์ท่านอยู่บนคอและทั้งขณะที่ให้โอวาท พอช้างหมุนก้นเข้าไปได้ค่อนตัว จิตของหลวงปู่มั่นก็คลายออกจากสมาธิเข้าสู่สภาวะปกติ ภาพและเรื่องราวที่ปรากฏก็หายไป หลวงปู่มั่นท่านเห็นว่านิมิตภาวนาที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้แปลกมาก ท่านจึงน้อมนำมาพิจารณาเพื่อให้รู้ความหมาย และท่านก็ได้ทราบความขึ้นเป็นสองใน ที่น่ายินดีเช่นกันก็คือ ตอนที่นิมิตแสดงภาพพระหนุ่มและช้างให้ปรากฏขึ้นในขณะนั้น บอกความหมายว่า จะมีพระหนุ่มรู้ธรรมตามท่านสององค์ในระยะที่ท่านมรณภาพ ไม่ก่อนหรือหลังท่านมากนัก ท่านว่าแปลกอยู่อีกตอนหนึ่งก็คือ ตอนที่ท่านสั่งเสียและอบรมสั่งสอนพระหนุ่มไม่ให้ตกใจและมีความอาลัยถึงท่าน ให้พากันกลับไปบำเพ็ญประโยชน์ส่วนตนให้เต็มภูมิก่อน และพูดถึงการจากไปของท่านเองราวกับจะไปณขณะนั้นจริงๆนี้ ท่านว่านิมิตแสดงให้เห็นเป็นความแปลกในรูปเปรียบว่า เมื่อวาระนั้นมาถึงจริงๆ พระหนุ่มสององค์จะรู้ธรรมในระยะนั้น เพื่อนๆผู้รับชมทุกท่านครับ เรื่องที่หลวงปู่มั่นได้ทำนายพระหนุ่มในลักษณะคล้ายๆกันนี้ ก็เคยเกิดขึ้นในช่วงที่หลวงปู่มั่นอยู่เชียงใหม่ ก่อนที่ท่านจะกลับมาอยู่ภาคอีสาน ตอนนั้นหลวงปู่มั่นได้ทำนายให้หลวงปู่เจี๊ยะฟังว่า มีพระหนุ่มองค์หนึ่ง เวลานี้กำลังเรียนหนังสืออยู่ เธอจะมาหาเรา พระองค์นี้ต่อไปจะทำประโยชน์ใหญ่ให้โลกให้วงศาสนาได้กว้างขวาง ลักษณะคล้ายๆกับท่านเจี๊ยะแต่ไม่ใช่ท่านเจี๊ยะ ตอนนี้อยู่เชียงใหม่ เขาอยากจะมาหาเราแต่ยังไม่เข้ามาหา องค์นี้ต่อไปจะสำคัญอยู่นะ เขายังไม่มาหาเรา แต่อีกไม่นานหรอกก็จะเข้ามา หลวงปู่เจี๊ยะได้เล่าถึงความรู้สึกภายหลังจากที่ฟังคำทำนายของหลวงปู่มั่นในครั้งนั้นว่า เมื่อท่านพูดอย่างนั้นเราก็จับจ้องรอดูอยู่ ไม่ว่าใครจะไปจะมาก็คอยสังเกตอยู่ตลอด เพราะคำพูดของท่านสำคัญนัก พูดยังไงต้องเป็นอย่างนั้น เรื่องนี้เราจึงเก็บไว้แล้วคอยสังเกตตลอดมา เพราะผู้ที่จะมาสืบต่อท่านต้องเป็นผู้มีบุญใหญ่ ตอนที่หลวงปู่มั่นกำลังทำนายพระหนุ่มให้หลวงปู่เจี๊ยะฟังนี้ ก็เป็นช่วงระยะเวลาเดียวกับที่องค์หลวงตามหาบัว เดินทางไปศึกษาปริยัติธรรมที่วัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่ แต่ในครั้งนั้นองค์หลวงตามหาบัวยังไม่เข้าไปหาหลวงปู่มั่น จึงยังไม่มีโอกาสได้สนทนากับหลวงปู่เจี๊ยะแต่อย่างใด แต่หลังจากนั้นไม่นาน หลวงตามหาบัวก็เข้ามาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่น เพื่อปฏิบัติจิตภาวนา หลวงปู่เจี๊ยะซึ่งคอยสังเกตการและจับจ้องดูพระที่ตรงกับคำทำนายของหลวงปู่มั่นอยู่แล้ว เมื่อได้พบกับหลวงตามหาบัว ท่านก็ถึงบางอ้อ และแน่ใจว่าหลวงตามหาบัวนี่แหละคือพระหนุ่มในคำทำนายของหลวงปู่มั่น หากจะประมวลนิมิตพระหนุ่มขี่คอช้างที่หลวงปู่มั่นได้นิมิต มาพิจารณาเทียบเคียงกับคำทำนายพระหนุ่มที่หลวงปู่มั่นทำนายให้หลวงปู่เจี๊ยะฟัง ก็น่าจะได้คำตอบว่า หนึ่งในพระหนุ่มที่ขี่คอช้างตามหลังของหลวงปู่มั่นนั้น ต้องเป็นองค์หลวงตามหาบัวแน่นอนไม่เป็นอื่น แต่ทว่าพระหนุ่มที่ขี่คอช้างอีกองค์หนึ่งล่ะ คือใครกันแน่ อันนี้ยังเป็นปริศนาอยู่ บ้างก็ว่าน่าจะเป็นหลวงปู่เจี๊ยะจุนโทนั่นแหละ บ้างก็ว่าน่าจะเป็นหลวงปู่สิมพุทธาจาโร บ้างก็ว่าน่าจะเป็นหลวงปู่วิริยังสิรินทโร บ้างก็ว่าน่าจะเป็นหลวงปู่ศรีมหาวีโร เพื่อนๆล่ะครับคิดว่าเป็นใครเอ่ย ตัวแอดมินเองนั้นคิดว่าน่าจะเป็นหลวงพ่อชาสุภัทโท อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ใครคิดว่าเป็นหลวงปู่หลวงพ่อหลวงตารูปไหน ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณที่สละเวลาในการรับชมรับฟัง ก่อนจากกันใครที่ยังไม่กดติดตามช่องปู่ดอน station ก็ขอฝากให้ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ท้ายสุดนี้ขออำนวยอวยพรให้ผู้ฟังทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังใจปรารถนาทุกประการ และขอให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยทั่วหน้ากัน วันนี้ลาทุกท่านไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ